อยากกินพิซซ่าแบบหนานุ่ม ไม่ต้องซื้อแป้งพิซซ่าหรือว่าทำเองให้ยุ่งยากแล้วค่ะ วันนี้เราใช้เป็นขนมปังเลอแปงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นถุงนึงมี 3 แผ่นแค่ 10 บาทเองนะคะ แล้วก็หนานุ่มมากๆเลยค่ะ วันนี้เนี่ยตัวหน้าที่เราจะใช้เราก็จะใช้เป็นกุ้งนะคะ ไปเจียวกับไข่ แล้วก็ใส่หอมใหญ่หน่อยนึงนะคะ ตัดรสด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็ใส่นมสดลงไปหน่อยค่ะ เราก็เจียวๆให้เข้ากัน แล้วเราตั้งพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทาเนยบนกระทะค่ะ แล้วก็ใส่ตัวไข่เนี่ยค่ะลงไป คือต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติใครมีกระทะที่ใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะทำง่ายขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าเวลาเราพับมุมจะพับง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าไข่มันสามารถแผ่ได้เยอะ แต่ของแอดมินนี่มันจะแคบหน่อย ทีนี้เวลาเราพับมุมก็จะพับยากนิดนึงนะคะ แต่ยังไงก็ได้อยู่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะวางตัวขนมปังลงไปเนี่ย เราทาตัวพิซซ่าลงไปตรงกลางหน่อยนะคะ ก็คือพิซซ่าที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าคนอค่ะ เราก็บีบลงไปนะคะ แล้วก็เอาตัวพายเนี่ยปาดปาดปาดนิดนึงก็ได้ หรือจะไม่ปาดก็ได้นะคะ ค่อยมาปาดเอาตอนอีกหน้าหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆพับมุมเขานะคะ วิธีพับก็คือต้องใช้เครื่องมือ2อันค่ะ อาจจะเป็นพายกับตะหลิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กดเขาไว้นิดนึงค่ะ ให้เขาแบบว่าอยู่ตัวก่อน หลังจากนั้นเมื่อทำ4ด้านได้ปุ๊บเราค่อยพลิกกลับมาค่ะ พอพลิกกลับมาแล้วนะคะ เราก็มาทาตัวพิซซ่าค่ะ ก็เกลี่ยให้ทั่วๆหน้าเลยนะคะแล้วเราก็วางตัวชีส ใครจะใช้เป็นเชดดาร์ชีสหรือว่าเป็นมอสชีสก็แล้วแต่ แต่ว่าในคลิปนี้ใช้เป็นเชดดาร์นะคะ แล้วเราก็มาบีบมายองเนส บีบซอสมะเขือ หรือว่าจะผสมซอสพริกก็แล้วแต่สะดวกอีก ทีนี้ขั้นตอนการสวยมาแล้วค่ะ ก็คือการโรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ พอโรยด้วยต้นหอมซอย ใครอยากได้หอมก็ออริกาโน่ไงคะ ออริกาโน่นี่สามารถโรยได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ตักขึ้นแล้วค่ะ พอตักขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาตกแต่งด้วยผักหรือว่าเป็นผลไม้หรืออะไรก็ได้นะคะทีนี้เวลาหั่นเนี่ยก็สามารถหั่นมุมอย่างเงี้ย4อันเลยนะคะ คือก็ให้หั่นมุมเข้าไปเรื่อยๆ จะได้พิซซ่าออกมาเป็นชิ้นเล็กๆสามเหลี่ยมเหมือนแซนด์วิชอย่างนี้ค่ะ